เออนั่นแหละไหลหาด
ไหลหาด
เนี่ยคิดว่าเป็นหาดแล้วเนาะ
ไหลหาดใจ
เห็นว่าคือหัวเป็ดเห็นป่ะ
หัวนั่นละ
เศรษฐกิจอ่ะ
เอาอีกไหม
ท่อนท่อนฮุก
เพลงจะดังมันดัง
เตรียมมา
ไหลหาดใจไหมว่าเป็นหาด
พ่อสิเขาลง TikTok เด้อ
บ่
พ่อไรอาบไปได้บ่
บ่
บ่
เนี่ย
ไหล
อัดแล้วเนี่ยพาไปเที่ยวทะเลคิดฮอดหาด
น้ำตาอุ่นๆไหลหาดใจ
เดี๋ยวเอ้ยไหลหาดไหลหาด
โอ้
ไหลหาดไหลหาดไหลหาดว่าแม่นไหลหาดโอ้ยไหลหาดไหลหาดไหลหาด
มาเป็นหัวเป็ด
ค่ะ
โอ้ย
เอาอีกแล้วเนาะเขาจะสิว่าหลายใน TikTok อีกแล้วเนาะ
สองมันมีบางคำที่มันยืดอยู่ลองให้มันลงห้องลงวักไปโป๊ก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 ซับไป
เดี๋ยวเปิดน้องให้
อ่าหัวใจเสียหลักหัวสักหัวหัวสักหัวสักหัวสักเอาหัวสักเลยบ่ต้องสักหัวหัวสักสมวยถือกนอก
สักลงเลยจุด
หัวสัก
ซักจุดปุด
แมนหัวเด้อพ่อพ่อกับไปติดอยู่ห้องอัดคำนี้แหละหัวหัวสักหัวหัวสักสุดเลยไม่ตีไม่จะตะบ้าหมดหัวหัวสักหัวสัก
หัวซัก
เออหัวสักสมวยถือกนอก
น้ำอุ้ย
เข้าใจ
อ่ะมากันสา
สา
อารมณ์ใส่มากกว่านี้
ไม่พอนะประคอง
บิ้วให้ลูกประคองประคองให้มันอยู่ในร่องเสียงอยู่ในเมโลดี้ให้ได้กันสาพลาพลาพลา
บ่อยู่
ยู่นี่มวนละพ่อมักน้ำอยู่ยู่นี่ได้ได้มวนได้มวนก็พอคิดอยู่
พลาบ่อยู่
อืมแล้วก็พ่อเล่นเข้ามาอยู่แล้วบุญฮักบ่ฮอดต้องรวบพลาบ่อยู่บุญฮักบ่ฮอดจอดบ่เป็นท่า
บุญฮักบ่ฮอดบุญฮักบ่ฮอด
เล่นคำว่าอยู่แล้วได้บุญฮักบ่ต้องรวบ
บุญฮักบ่ฮอดพลาบ่อยู่
พลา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 ให้สุดลาให้สุด
พลาบ่อยู่
พลาพลาบ่อยู่
พลาบ่อยู่
อันนี้มวนแล้วอยู่นี่คือมักแล้ว
พลาบ่อยู่
บุญฮักบ่หอดจอดบ่เป็นท่ากับกันสาเด้อกันสาให้มันปิดปิดน้ำเสียงให้มันเศร้าๆว่าเลิกกันซา หัวใจเสียหลัก หัวสัก หัวสักสมวยถือกนอก
หัวสักสมวย
แค้นครับจนเว้าบอก อ่ะอาจารย์มา เอาดีๆเลยเดี๋ยวสิเจาะเอาคำไหนเรียนมาเลย นี่พอจะได้เอมา เออลูกกำลังใส่เสียง ฮะ นี่อยู่น้ำกัน ฮะ เออ พ่อเอ เอาตัวมันจะคำ สิฟังน้ำกันดิเลย ฟังบอ บ่ทันได้เด้หัวแต่ที่เริ่มวักแรกนี่ สามวักดอกเพียง
สามวักบ่ไปใส่ที
ได้ได้ได้เอาโอเคจ้ะ อ่ะมาลูกมา สมวยถือกนอก นอก นอก ลงนอกครับนอก อืมขาดขาดอ่ะ
หัวสัก หัวสักสมวย
เออ อารมณ์
มันง่ายอยู่นะมันไม่ยากอยู่
มันมันเป็นคำแบบนี้ดิลูกหัวซักกับคำว่ามวยถูกน็อกคือคือเจ็บอ่ะเจ็บจนหัวซักจนมวยถูกน็อกอ่ะ
ได้อารมณ์ด้วย
อ่าอารมณ์เพลงไงลูกอารมณ์กับคำอ่ะคำนี้มันต้องแบบนี้จริง
แพ้แบบกระทันหันอ่ะ
ๆเราว่าแค่ครับจะว่าออกมันมวยเลย อันนี้เก็บไว้อยู่
หัวใจ
บ่อยู่บุญฮักบ่ฮอด
พลาบ่อยู่ หัวใจเสีย
มา
มาพลาบ่อยู่บ่นี่ ได้แล้ววักแรกไปแล้ว
เอออายมาบอก
พลาบ่อยู่
พลาบ่อยู่
เฝ้ารวบพลาบ่อยู่บุญฮักบ่ฮอดจอดบ่เป็นทาง
พลาบ่อยู่ บุญฮักบ่ฮอด
ถ้าเล่นอยู่เหย้าบุญฮักบ่บ่ฮอดก็ต้องเฝ้ารวบนี่ บุญฮักบ่ฮอดก็ต้องเฝ้ารวบ
พลาบ่อยู่ บุญฮักบ่ฮอด
เออถ้าเล่นอยู่เหย้าบุญฮักบ่ฮอดก็ต้องรวบ อ่ะมา
เมื่ออายมาบอก
จอดบ่เป็นทาง
จอดบ่เป็นทาง
ท่าต้องจะชัดสันสันสันบ่สันบ่ลูกข้อแบบพ่อก็ต้องท่าคือจะชัดบ่เป็นท่า อาปากกว้างๆกว้างๆ
พลาบ่อยู่ บุญฮักบ่ฮอดจอดบ่เป็นทาง
ท่า ท่าอาปากกว้างๆนิดหน่อย อ่ะ
เมื่ออาย
ปานเจ็บเจ็บปวดเจ็บปวดอีนี่เจ็บปานเจ็บปานว่าถือฟ้าผ่า เจ็บปาน เจ็บปานว่าถือฟ้าผ่าเหมือนเราเจ็บจริง
บ่เคยร้องเพลงขี้ต่ำปาน
ๆอืมบิวบิวลูกไม่เป็นไรมันจะไปสูงตอนหูคือเก่าเด้
เป็นกำลังใจ
พลาบ่อยู่บุญฮักบ่ฮอดจอดบ่เป็นท่า จอดชัดๆบ่ฮอดจอด
จอดบ่เป็น
เออคำว่าจอดให้มันชัดๆจังเลยบ่ต้องเน้นก็ได้แต่ว่าให้มันจอดชัดๆเออมองกินเลยลูกครับคือวักนี่อ่ะต้องว่าให้มันอ่อนลูกอ่อนลูกอารมณ์ให้มันได้
บ่เป็น
อาจารย์มา นี่ ถ้าหนูเล่นคำว่ายู่ยาวไงหนูก็ต้องรวบคำว่าบุญฮัก พลาบ่อยู่บุญฮักบ่ฮอดจอดบ่เป็นท่าถ้าพี่ต่ายร้องก็จะเขาจะก็ลองประมาณอ่อนๆแบบนี้ เอาไหมถ้าเล่นคำว่าอยู่บุญฮักต้องรวบ
เมื่ออายมาบอกว่าเลิกกันซา
แต่ขอเราเอาใหม่พลาบ่อยู่บุญฮักบ่ฮอดจอดบ่เป็นมันมันจะมีแผลคำว่าเป็นท่าแต่ให้หนูซ่อมตรงนี้อ่ะลองมาลองมาใหม่ให้เน้นคำว่าเป็นท่าเด้อแต่ว่าให้ลองมาหมดพลาบ่อยู่ลองมาอ่ะเพื่อมันเดียวกัน
เมื่ออายมาบอก
เอิกข้างซ้าย
ลง
ลงเอิกข้างซ้าย
น้อง
ให้มันออกซ้ายลูกให้มันอืม
บุญ
เก็บคลิป
ที่เดิม
ขอบคุณด้วยจ้าที่ยังอุตส่าห์
เมื่ออายมาบอก
ได้อยู่แต่ว่าหนูต้องว่าดีๆกว่านี้ไงพ่อรู้ว่าเลพ่อรู้ว่าเลเวลของหนูมันมันต้องดีกว่านี้ไงถ้าจะเอามันเอาได้อยู่แต่ว่าหนูหนูต้องร้องให้ดีกว่านี้ไงเลเวลของหนูมันมันมันจะดีกว่านี้อ่ะกำลังมาขอใหม่คำว่าฟ้าเจ็บปานฟ้าผ้านี่พยายามใส่อารมณ์เข้าไปกว่านี้ลงเอิกข้างซ้ายคำว่าซ้ายให้มันให้มันปิดคำด้วยคำว่าสายชัดๆในโลกแต่อยู่ในอารมณ์ของการร้องเพลงนั่นแหละอารมณ์ของ feel ที่มันเจ็บปานมาถึงฟ้าผ้าเนี่ยอ่ะคำว่าบ่เป็นทายังไม่ได้ในปานใดเด้บ่เป็นทาเนี่ยยัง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 ไม่ feel ที่พ่อต้องการอยากได้อ่ะอาจารย์มาไหมครับบ่เป็นท่า
จอดบ่เป็นท่าเจ็บ